Nach Griechenland. Tschüss. Zum Flugzeug.
Goodbye, goodbye, goodbye. I still go back to the place we dated. Ooh, oh, I'm hoping I could see you there. 'Cause if you are, I know that you'll be thinking of us. 'Cause we were so in love. Goodbye, goodbye, goodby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 e.
ເນາະ ສະບາຍດີເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາເຈີກັນອີກແລ້ວເນາະກັບຄລິບນີ້. ຄລິບນີ້ພວກເຮົາກຳລັງເດີນທາງໄປຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍຄືໄປປະເທດກຣີກເນາະ ຫຼືວ່າພາສາລາວເຮົາກໍເຈົ້າເອີ້ນວ່າປະເທດເກຣັກເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຕິດຢູ່ສະໜາມບິນປາຣີສເນາະ ຢູ່ປະເທດຝຣັ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມາຕໍ່ຍົນເນາະ ກຽມໄປປະເທດກຣີກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊື້ປີ້ຍົນຖືກມັນກໍຕ້ອງໄດ້ຕໍ່ເນາະ ບິນຕົງມັນແພງວ່າຊັ້ນ. ໂອເຄ ດຽວກໍຊົມບັນຍາກາດເນາະ ແລ້ວກໍຂຶ້ນຍົນຕໍ່ນະ.
Goodbye, goodbye, goodbye.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍມານັ່ງກິນຊູຊິເນາະ ເພາະວ່າຖ້າຍົນມັນດົນໂພດ ກໍເລີຍມານັ່ງກິນຊູຊິຢູ່ສະໜາມບິນ. ໂອ້ຍ ແຊບດີ ປາກໍແລ້ວກໍສົດດີ.
Goodbye, goodbye, goodbye.
ອອກຈາກສະໜາມບິນແລ້ວເຮົາກໍມາຕໍ່ລົດເມເນາະ ຕອນນີ້ກຳລັງຊອກລົດເມໄປຢູ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄປຈັ່ງໃດເນາະ ແຕ່ວ່າຖາມເຂົາເຈົ້າເອົາເນາະ ຫຼັงจากที่ว่าออกจากสนามบินแล้วเขาก็เดินทางมาที่สถานีรถเมล์เนาะ เพราะว่าจุดหมายหรือว่าโรงแรมบ้านพักอย่างที่เราจะไปนะมันบ่ได้อยู่เมืองนี้เนาะ มันอยู่อีกเมืองหนึ่งเนาะ นะเราก็ต้องนั่งต่อรถบัสไปอีกว่าซั่น หากบ่ฮู้ว่ารถบัสอยู่ทางใดก็ย่างไปเรื่อยๆนี่แหละก็ตามเขาเจ้าบอกเนาะ ยังก็อยู่ทางหน้านี่มันสถานีรถเมล์ เฮาอยู่ประเทศกรีซแต่ว่าเฮายังอยู่ในเขาเอิ้นว่าเกาะเนาะเกาะเปตราเนาะเปตราชื่อว่าจั่งซั้นได้ยินว่าจั่งซั้นเนาะ แล้วก็จุดหมายของเฮายังบ่สิ้นสุดเพียงเท่านี้เนาะ เฮาจะต้องเดินทางกับรถเมล์ไปอีกเนาะ หลังจากที่เฮาออกจากสนามบินจะต้องนั่งรถเมล์ไปอีก80กิโล แล้วก็ต่อแท็กซี่อีก20กว่ากิโลนะกว่าจะฮอดบ้านพักตัวนั้น แล้วตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนท่ารถเมล์เนาะ กินหั่นกินนี่ท่า เดี๋ยวเบิ่งวิวตัวเมืองหน่อยนึงเนาะ อันนี้เอิ้นว่าเกาะเนาะ เกาะขนาดใหญ่ แล้วก็อยู่ทางใต้ของประเทศกรีกเลย สบายดีอีกเนาะตอนเช้าเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้พวกเราก็เดินทางมาเมื่อยเนาะ เด็กน้อยก็หลับได้แบกกันมาเนาะ ก็ตอนเช้าหน้าตาก็บ่ค่อยสดชื่นปานใดเนาะ เราก็มาเบิ่งโรงแรมเนาะ เราอยู่
You know, obvious
นี่ก็มี
the babysitter.
เรือนครัวนะ ห้องทำอิฐเปิดประตูเข้ามาก็เป็นเรือนครัวเลยเนาะ เรือนครัวก็มีเตามีตู้เย็นเนาะ ที่จริงโซฟาเนาะ แต่ว่าเด็กน้อยก็เจ้านอนนี่เนาะ เรามาเฮ็ดเป็นเตียง ຫ້ອງນ້ຳກໍໄດ້ເລື່ອງຢູ່ເນາະ ຊັກໂຄກ ອາບນ້ຳ ແລ້ວກໍຕໍ່ມາກໍແມ່ນຫ້ອງນອນເນາະ ຫ້ອງນອນເຮົາກໍກວ້າງເຕີບ ອັນນີ້ຫ້ອງພໍ່ຫ້ອງແມ່ນອນເນາະ ແລ້ວກໍຕໍ່ມາກໍຈະມີ ເຂົາເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດວະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນບ່ອນລະບຽງນະ ມັນມີລະບຽງໃຫ້ພ້ອມ ຕໍ່ມາກໍເປັນສວນນະ ເຫັນວ່າເຂົາເຈົ້າກຳລັງຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນຢູ່ ເປັນສວນ แต่ว่ามื้อนี้มันລົມ ລົມນະ ເຮົາມາກໍເລີຍຖືກມື້ ເລີຍຖືກລົມແຮງແດ່ ໂຮງແຮມຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍອອກມາເລາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິຍ່າງໄປເບິ່ງທະເລເນາະ ทะเลที่ว่าอยู่ใต้สุดของประเทศกรีซนะ แล้วก็เฮาก็อยู่ที่ว่าเกาะใต้สุดของประเทศกรีซเนาะ ชื่อว่าเกาะคริตาเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ ย่างไปตามแคมทะเลเนาะ เบิ่งว่าทะเลอยู่เกาะคริตานี่เป็นจั่งใดเนาะ มีปูมีปลาให้เบิ่งบ่สิ ก็ย่างไปเนาะ แล้วก็มีลมพัดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงดีบ่เนาะ เพราะว่าลมมันจะพัด พัดกล้องพัดไมค์ ก็ย่างเลาะไปตามแคมทะเลเนาะ เป็นชายหาดที่ว่ามีก้อนหินนะเขตนี้ แต่ว่าเขตทางหน้าแล้วก็เอี้ยวเป็นอ่ามภูตัวพู้นก็จะเป็นหาดทรายเนาะ แล้วก็จะเป็นบ่อนที่ว่าเขาเจ้าให้คนเล่นน้ำ หรือว่าเป็นบ่อนนอนอาบแดดเนาะ แล้วก็เขตอ้อมๆแถวทางหลังแถวนี้เนาะ ก็จะเป็นบ่อนนักท่องเที่ยวก็จะมักมานอนอาบแดด แต่ว่ามื้อนี้คนทรงสิบ่หลายเนาะ เพราะว่าอากาศมันลม มันก็กำลังหนาวแหน่ แล้วก็มันลมหนาวๆเนาะ โอ้ย ลมแฮง มาบ่ถึงนะ เราก็จะย่างไปหน้าผาทางหน้านี่เนาะ มันก็จะเป็นผาแล้วก็เป็นชายหาด เป็นจุดจบของชายหาดเฉพาะในเขตเมืองนี้ ที่จริงเกาะนี้มันก็มีหลายหาดเนาะ แต่ว่าหาดนี้มันอยู่ใกล้โรงแรม เราก็เลยย่างมา มาฮอดหาดโตที่เราเห็นอยู่ไกลๆเนาะ เป็นหน้าผาเนาะ แต่ว่าหาดตัวนี้มันเป็นหาดชายหาดที่ว่าเขาเจ้าเปลือยกายเนาะ ส่วนหลายเนาะก็จะคนเป็นนักท่องเที่ยวที่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่เครื่องอิหยังมาเนาะ แล้วก็เฮาก็บ่ค่อยจะอยากเบิ่งปานใดเนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็เป็นคนสูงอายุแหน่ซี้ เป็นคนสูงอายุเนาะ บ่แม่นวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวเนาะ คันแม่นวัยหนุ่มวัยสาวก็อยากเบิ่งอยู่ ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາເບິ່ງຊົມວິວຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ບໍ່ທັນເຫັນຕາເວັນຕົກດິນຊ້ຳເນາະ ເພາະວ່າມັນມີພູເຂົາບັງເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄປຢູ່ຈຸດພຸ້ນ ຈຸດຊາຍຫາດໂຕທີ່ວ່ານະ ເຂົາເຈົ້າປະໂປ້ກັນເນາະ ຄັນຢາກເຫັນຕາເວັນຕົກດິນ ແຕ່ວ່າເຮົາຍ່າງເຂົ້າມາແຖວໃນເມືອງ ຊິມາຮັບປະທານອາຫານ.
Hello. Hello. Hello.